วันนี้ก็จะทำ What's in my bag อันนี้เป็น What's in your bag
ต้องทำยังไง What's in Herin bag ค่ะ
อ่าค่ะขั้นแรก
ต้องไปล้างกระเป๋าก่อนป้า ก็คือซื้อมาจากตลาดนัดค่ะสองร้อยกว่าบาทประมาณนั้น
อ่าฮะ
ข้ามไปสำหรับข้างในนะคะ อันดับแรกหยิบขึ้นมาก็จะเป็นกระเป๋าตังค์ค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่แบบขาดไม่ได้เลย และที่ขาดไม่ได้ยิ่งกว่าเงินในกระเป๋าก็คืออันนี้ค่ะ วันไหนแบบ
อืม
ไม่พกก็คือแบบไม่ได้ เจ้าของค่ะ เจ้าของอ้ายใหม่ ก็คือเจ้าของกระเป๋าคือดิฉัน ส่วนเจ้าของของเจ้าของกระเป๋าก็คือคนนี้ค่ะ
กูว่าแล้วกูซื้อหวยกูไม่เคยถูกสักงวดเลย
เริ่มเลย
แล้วก็ต้องเปิดในกระเป๋าตังค์ไหมอะ
วิ อ๋อไม่ไม่ไม่เป็นไรค่ะ มัน personal หรือเปล่า
ใช่ค่ะนิดนึง
เอาอีกด้านหนึ่งขึ้นได้ไหมอะ
อีกด้านหนึ่งคือ
แบบตอนวางกระเป๋าอะเอาด้านนี้วางเออใช่จะลงใจ
อ๋อได้ค่ะ เอาด้านนี้วางไว้ โอเคไปเลยไป
อ้าว แกว่าอะไรนะ
อ๋อไม่คือแบบอยากเห็นนะลูกไง
ไม่ แล้วก็มีตั๋วรถเมล์ค่ะเพราะว่าชอบนั่งรถเมล์ไปอนุสาวรีย์แล้วก็มีอะไรอีก
โอเค
มีใบเสร็จอินทขิลซื้อกาแฟมา
อ่ะค่ะ
แล้วก็มีแบงค์ยี่สิบที่หลุดอยู่นอกกระเป๋าหนึ่งใบ
หนึ่ง
แล้วก็มีอะไร สายชาร์จกับหัวชาร์จ ซึ่งก็แต่ว่า power bank อยู่ไหนไม่รู้นะคะ มีแต่สายชาร์จกับหัวชาร์จเย่มีอะไรอีกอะ
อ่ะฮะ เอาไว้ยืมผู้ชายตรงข้างๆไงตอนนั้นเออ
ใช่ได้นะได้ แล้วก็อีกอย่าง อ๋ออันนี้สำคัญมากๆมากๆก็คือนี่นะคะ เป็นแป้งท็อปกับลิปสติกค่ะ
ค่ะของของอะไรคะของอะไรคะ
ต้องขออะไรเดี๋ยว Beauty Blogger หรือเปล่า ก็คือของเม
ของปริมค่ะ
ของปริม
ค่ะขอบคุณ
Maybelline ค่ะ Fit Me กับ L'Oreal
เอ้ยเธอเอามือปิดด้วยสิ
Paris ต้องปิดได้ได้
เออจะไปซื้อตามกันได้นะคะ
เออ อย่างงั้น ค่ะสีหนึ่งสองเก้าไอรีค่ะ
เออแบบเฮริมพิก
แล้วก็สำหรับในยุคโควิดแบบนี้นะคะ เราก็ต้องมีคิริอิคิริอิ
แม่ถ้าแม่อ่าน
อันนี้สปอนหรือเปล่า
คนเขาดูออกนะ
สปอนไหม
Water ไม่ได้สไม่ได้สปอนค่ะ แต่ว่า waterless and
ไม่ท่องบทไม่ท่องบท
sanitizer นะคะก็ใช่
เออขอขอสำเนียงบริติช
เลย
คริคริ waterless and sanitizer
โอเค
ค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือแมสค่ะ แค่นั้นเลย
โอเคค่ะ
หมดแล้วภายในกระเป๋าต้องไปชมว่าแบบหมดแล้วจริงๆไปค่ะ
เออหมดจริงอ่ะหมดจริงอ่ะ
ไปที่คนต่อไป
next ค่ะมาเลย
สวัสดีเขาบอกว่าลกมากคนเนี้ย
พอมีเวลาสักสามปีในการฟังไหมว่า What's in my
ไม่ไม่อันนี้เปิดกระเป๋าหรือเปิดบ้าน
อ่ะ แจกแจงมาค่ะ
ก็คือปกติอยู่ในนี้
เปิดกระเป๋าหรือเปิดบ้าน
เวลากลับบ้านคือเปิดแล้วก็โดดลง
อ๋อ
อ๋อ
ไป ก็คือ
เริ่มเลย
อ่าอย่างแรกก็คืออันนี้นะคะ
อ่ะฮะ
เคยอยู่ใน my bag ก่อนหน้านี้นะคะ
เคยอยู่ที่
โอเคค่ะ
โอ้ยไม่รู้จะเริ่มหยิบอะไร
ก็บอกแล้วว่าเปิดบ้าน
ทีละอย่างเออ
เชิญชมห้องแรกค่ะ
กระเป๋านะคะ ใบนี้เป็นของอ่า
อ่ะ
ของแม่ค่ะ
โอเค
ของแม่
ยี่ห้อแม่หนึ่ง
ยี่ห้อแม่
ถูกแน่
ยี่ห้อดอยแม่ เป็นคู่แข่งดอยคำ
จะว่าตาย
อ่า ยาแรกอันอันแรกคือยาระงับประสาทหนึ่ง
อ่ะฮะ
ไม่ก็บอกเขาไปว่าไปทำอะไรมาได้ยานี้
ก็ตามเนี้ยค่ะ
ล้มบน stage นะคะ
ก็ลื่น
อืม
วันนั้นฝนตก
แม่บ้านทำความสะอาด
ค่ะไอดอล
อ่า
เราไม่เตรียมกันเนี่ย คนหนึงแม่บ้านทำความสะอาดคนหนึ่งวันนั้นฝนตก
อ้าว อ้าวรู้เลยเอาไปเดากันนะคะ ไหนเรื่องจริงไหนเรื่องหลอก
ก็คือดอกทั้งหมด
เออหลอกทั้งคู่
อย่างไรก็คือกระเป๋าสตางค์ค่ะ
โอเค
ที่ไม่มีสตางค์ที่อยากโชว์ก็คือไหน
อ่ะเลย เลยเหรอคุณแม่น้องจอน
รูป รูป อืม แล้วก็เนี่ยค่ะ
คือตัว
โอเค
อะไรวะ ที่ล้างมือ
อ่าฮะอ่าฮะ
โอ้
ซิงค์เหรอ
น้ำสิ
เออเนาะเออฉันก็ถามแปลก
เออ สปอนเซอร์หลักจากเยอรมันนะคะ ขอบคุณที่ส่งมาให้
โอเคค่ะ
แต่ว่าเราหายอะเหมือนกันหมดเลยนะที่สปอนเซอร์คุณจี
อ่า
เออ
ครีมกันแดดค่ะ
เอ้า อ๋อ
โอเคค่ะ
ตกใจนึกว่าเพราะความล้างหน้าก็แบบ
ลิปมัน
น่ะ
ไม่ใช่ลิฟต์เราเหรอ
กูว่าแล้วค่ะ
เฮ้ย เราต้องเก็บให้หมดนะ
อืม
น่ะก็ยังรู้
ในของอะไรคะลิปมันอ่ะลิปมัน
ของฉันค่ะ
อ่ะ ไปข้ามเลย
น่ะ
ก็คือ
เลิกเล่น เลิก
บอกนีเวียแต่ข้างในเป็นของยี่ห้ออื่น
อ่า โอเค
ทำไมเป็นคนอย่างนั้น
เพราะว่าชอบตัวนี้
สอดไส้
อ๋อ
เออแล้วมันไม่สามารถใส่กระป๋องเก่ามันได้
ก็
เออ มันก็เลยใส่ได้แค่นี้ งงเหมือนกันว่าใส่เท่ากันทำไมใส่ไม่เข้าอะ
เออน่ารักกุกกี
น่ะฉันบอกแล้วไม่มีที่สิ้นสุดอ่า
อ่ะคือ
แอลกอฮอล์เวลาวันไหนอยากเมา
ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็
คือฉีดเลย
เดี๋ยว
แล้วก็ฉีดเข้าปาก
อันนั้นคนละ
เข้าปาก
หนึ่ง
แอลกอฮอล์แล้ว
เลย
อ่า
คนละ
นี่นะ
แอบ
ไม่ใช่
คะ
หยอดในน้ำดื่ม
ก็ยอมได
เอ้ อ
อ่า
แล้วก็
ไม่ตั้งใจว่าจะแบบเป็น
ยังไม่หมดเลย
เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าทัวร์ฉันบอกแล้วว่าทัวร์บ้าน
อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์ละ
ใกล้แล้วใกล้จะหมดแล้ว
อ่ะ
อ่า แว่นตาทุกคนต้องมีนะคะ เวลาขับลงขับรถ
เนิร์ดเหรอ hot nerd เหรอ
ฮอตเนิร์ด
เน็ตไม่ดุ
เฮ้ย เด็กดูเยอะนะพูดอะไร
โอ้ยขอโทษขอโทษค่ะ
ช่องเพื่อเยาวชนอ่ะ
อ่า
เออ
อ่า
บัตรนัดครั้งต่อไป ซึ่งจะไม่มีครั้งต่อไปอีกค่ะ
โอเค
ไม่ไปหาหมอ
ราคาแบบแพงกีพังมาก
ก็บอกว่าช่องเยาวชน
นี่
หนูก็เลี่ยงบาลีให้ทุกคำแล้วแม่
เอาใหม่พูดใหม่เดี๋ยวทำตูดให้
อ๋อ
แพงอ่ะ พูดแพง
แพงกีพัง แม่หญิงลีพูดได้ใครก็พูดได้ค่ะ
normalize เหรอ
เออ กล่องแว่น
แต่ไม่ใส่แว่นนะเป็นไร
อ่าฮะ
ใส่เงิน
เออโอ๊ยจะบ้าตาย
อ้ายเดี๋ยวค่อยเก็บค่ะ
โอเคค่ะ
ปล่อยมัน เงิน
อ่ะ
กระเป๋าตังค์มีทำไม มีไว้ใส่อย่างอื่นที่ไม่ใช่เงินใส่ใบเสร็จ
เออ หนึ่ง
เงินก็จะอยู่ตาม ทุกคนสาวๆต้องมีแป้งพร
อ่า
อ่า
สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ
พรบีบีค่ะ ใครมาขอพรก็ให้เลย
สาธุ
แต่มันเราเป็นสาวแบบที่เป็นลมนะน้องนะ
อ่า
พิมเสนก็ต้องมา
อ่า เออเออ
โอ้ยวันนี้สปอนค่าสปอนหลายพันแล้วนะแม่นะ
ท้องเข้า
จะหมดยังอะคะ
What's in my mini bag ต่อเลยค่ะ
นี่ในกระเป๋า
เป็น spin-off
คือต้องแยกเป็นแบบ part แยกอะแบบ
คือทำอีกคลิปเลยแยก
เออ
mini bag
spin-off นะ ไปแบบรวดเร็ว
อ่าฮะ
blush on
สาวชาแนล
หมดแล้ว เก็บไว้ใช้อะไร
และพก
คือพูดตรงๆนะไม่มีเงินซื้อแปรงอื่น
แปรง
ต้องใช้แปรงนี้เท่านั้น ก็เลยเก็บแปรงเอาไว้
โอเค อันนี้ดอยจากพี่สาวเจนมาปะคะ
อ่า ยี่ห้อเดิมค่ะ ยี่ห้อเดียวกับกระเป๋าเนาะ ดอยแม่
อ่าฮะอ่าฮะโอเค
ดอยแม่ ดอยแม่
เอาขอแบบ อ่า
อ่าเป็นเป็นแบรนด์ของเป็นแบรนด์ของ
สำเนียงฝรั่งเศส
แบรนด์ดอยดอยแม
ฝรั่งเศสค่ะ
จอยมาร์
ดอยแม่
เอ้ย ดูดีอ่ะ
ไม่ได้ขโมยทะเลหรืออะไรนะคะดอยแม่
เอาต่อไปอะไร
next ค่ะ
แป้ง Skin Food ค่ะใช้มาแล้วห้าปีไม่หมด
โอเค
เพราะว่าเพิ่งเจอ
โอเค
ทำหาย
ทำหายไปช่วงหนึ่ง
ทำหายในกระเป๋าเนี่ยแหละ
อุ๊ย
อันนี้คือตัวที่เราใช้จริง blush on เนี่ยเห็นปะมีความเป็นหลุมบ่อ
เอยเออน่ารักอะ
ยี่ห้ออะไรจำไม่ได้
โอเค
อ่ะเขามีเครื่องสำปากกา
อันนี้มีทำไมไม่รู้เหมือนกัน
อะไรอะ blush on เหรอ
คือคนเราพกบัตรออนสาม
blush on
กูถามจริง
อันในกระเป๋าอะพี่สาวทำทำไมแล้วมีปากกา
โอเค
มีปากกา
อะไรก็ไม่มี
มีดินสอ
อันนี้คือเขียนขอบตาปะคะ ใช่ปะ
เขียนขอบปาก
อ๋อโอเค
เป็นแบบ smoky lip
อ่าเป็นแบบ
อ่า
grunge สาว grunge เออเออ
สองอันนี้แบบถ้าแบบอันไหน smoky ก็วันนี้ อันนี้วันไหนแบบอยากได้แบบแนวแบบ
อ่าอ่า
blue blue เงี้ยเออก็อันนี้
อ่าอ่าฮะอ่าฮะทาปาก
ไม่ยาก
ทาได้ทุกอย่างเลย
สำรวจนะ
บางทีเราก็เอาไว้เขียนเบอร์ตามผนังห้องน้ำ
หนึ่ง รักจอนี่
แล้วก็ อันนี้คือที่เขียนคิ้ว
อ่าฮะ อ่าฮะ
ที่ปัดคิ้ว ที่เปลี่ยนสีคิ้วเขาเรียกอะไรไม่รู้อะแม่ทาแล้ว
มาสคาร่าคิ้ว
อ่าถูกต้อง
เออ
Etude ค่ะ
โอเค
ดอยเพื่อน ก็คือขโมยเพื่อน
ยี่ห้อจอยพลัม
อายี่ห้อดอยเพื่อนลิปค่ะ NYX คือตอนลดราคา ตอนนี้ไปแล้ว
อ่าฮะ
และลิปอีกครั้งหนึ่งเออไม่มั่นใจอ่ะ Etude มั้ง
อ่าฮะ
something หมดแล้วค่ะ จะหมดจริง ๆ แล้วเนี่ย
เชื่อได้ปะ
สายชาร์จแบต
โอเค
แมส
อ่าฮะ
หัวชาร์จแบตต้องแยกกัน
อ่า
ไม่คือ
หัวชาร์จนี่คือเอาหัวไปทิ่มกับรูปลั๊กปะคะทิ่มลงไป
ไม่แน่ใจแต่หัวแกจะทิ่มพื้นแล้วนะ
แรงอยู่นะ
เริ่มโมโห
ก็แรงอยู่นะ
ต่อไปจะเป็นของเซราขอเวลาห้านาทีด้วยกันเคลียร์ของทั้งหมดตรงนี้นะคะ
โอเคค่ะ
ถือกล้องให้ไหม
อ่ะ
ไม่ต้องให้เห็นหน้าแล้วเดี๋ยวคนตะลึงความสวย
ได้ เดี๋ยวเขาจะไม่ดูของกันพอดีอะเนาะเรา
ใช่เออโอเคนี่ก็คือ
เดี๋ยวนะกดอัดอยู่ใช่ปะอ๋อ โอเค
อยู่อยู่ โอเค this is my bag นะคะ
มาค่ะ
ก็มือสองไป F มาจากร้านร้านหนึ่ง
สุดยอดนะ
ไม่เอ่ยชื่อ
โชว์ความสามารถในการเอฟ
ไม่ไม่ใบเนี้ยมันไม่มีใครจอง
อ๋อเลย
เหมือนมันมันรอฉันไง เออ ของที่เป็นของแกใช่
เพื่อคุณเซรา
คือแบบฉันใช้จิตจองแล้ว
ถูกต้อง
นี่อาดู
เลย
ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะมีคน ไม่ค่อย อ่ะ
ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะมาดูความไม่ค่อยมีอะไรกุญแจห้องหนึ่ง
กุญแจห้อง หนึ่ง แจห้องคีย์การ์ดหอ และกุญแจจักรยานที่จักรยานคือไปแล้ว ให้พ่อกลับไปแล้ว
แล้วพกไว้ทำไมคะ
เออก็งงเหมือนกัน แล้วอันนี้ก็คือ อ่ะสเปรย์แอลกอฮอล์
เนี่ยค่ะในยุคโควิดแบบนี้
ใช่ที่ได้มาจากบริษัทแม่นะคะ เขาแจกมา เออ
อีกหนึ่ง
ก็ และเอ่อกระจกค่ะน่ารักไหมคะ อันนี้คือเรื่องราว story เรื่องหลังก็คือ ไปขอเขาต่อมา ก็แบบตอนแรกอยากได้มากแต่มันเหลืออันเดียวแล้วคือมันเลอะๆนิดนึง
ค่ะ
เราก็แบบไปหาเจ้าของร้านเราก็บอกว่าพี่คะไม่มีอันอื่นแล้วเหรอคะเขาบอก
อ๋อ คุ้นๆอันเนี้ยเหมือนอยู่เหมือนฉันอยู่ในเหตุการณ์
เออก็เรา เออซื้อด้วยกันเขาบอกว่า อ๋อเหลืออันเดียวแล้วครับฉันก็แบบอืมอยากได้มากเลยอะค่ะ แต่ว่ามันเลอะนิดนึงอืมไม่เป็นไรก็ได้ค่ะเขาก็บอกเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับพี่ลดให้พี่สิบค่ะก็เลยเอาเอาเลยค่ะ
story คุณมากเลยวะ
จ่ายเลยใช่
ใช่ไหมเหมือนอยู่ในเหตุการณ์กับชี
อยู่ด้วยกันไง
ที่ไหนวะซื้อไหนนะ
ตลาดนัดไงนัดนัดมอ
อ๋อ
อ่าพิกัดนัดมอนะคะ
เนี่ยคือมันก็จะแบบ อันนี้จะเป็นกระจกใหญ่กระจกเล็กอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อันเนี้ยคือกระจกเล็ก กระจกใหญ่ กระจกเล็ก
อุ้ยเมื่อกี้เพิ่งเห็นแอบเห็นหน้านิดนึง
อุ้ยขอความสวย
อุ้ย
โอเค และอันนี้ก็คือกระเป๋าตังค์นะคะ
อ่ากระเป๋าตังค์ที่ส่งให้เพื่อนเลือกระหว่างสีม่วงกับสีเขียว
ที่ได้มา
แต่เธอเลือกสีฟ้า
เฮ้ย มันเป็นสีมันเป็นสี
ทุกคนงง
อ่า
เขียว แกดูดีๆ
สี เลย
เออ
คือทุกคนช่วยดูนี่ฉันตาบอดสีเหรอสีเขียวไหมเนี่ย
อ่าของเป็นนี้นะคะ คือมันดีมากเลยอะชอบนี้มากเลยอะอันนี้ไม่ได้
อ่า
spoil นะแต่คือแบบว่า เออ คือข้างในมันก็แบบใส่บัตรได้ใส่เหรียญได้นี่นั่น แล้วคือชอบตรงแบบข้างหลังมันแบบว่า เนี่ย
เอ้ยก็ใส่บัตรได้อีกหยิบง่ายด้วย
เออเออใช่หยิบง่ายเวลาที่แบบอ่าเนี่ยแล้วก็คือบัตรรายงานตัวอะไรอย่างงี้เนาะเออ
เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับนักศึกษามศิลปากรนะคะ
ใช่ ให้ดูนิดนึงค่ะ spoil บัตรแตะเข้าบริษัทเราค่ะ
แต่เข้าบริษัท
อ่าก็
บออะไรคะ
อ่า
ถามเลยปะ
นึกไม่ทันนะคะ
นึกไม่ทันโอเค
อ่า
SM ไง
SM
อันนี้ก็คือลิปมันเนาะเพราะว่าแบบ ยุคโควิดอะใส่แมสไงก็แบบเออไม่อยากอะไรเยอะอะก็
ปากแห้งด้วย ทาลิปสีไปก็เท่านั้นนะเขามองไม่เห็น
อ่า แล้วสุดท้ายอันนี้ก็เป็นกระเป๋า iPad
ก็คือซองเอกสารอ๋อไม่ใช่
เอ้ยก็กระเป๋า iPad อยู่
ฉันนึกถึงว่าเพื่อนถือวัสดุไว้ไว้พัสดุตลอดเวลา
ปึ้ง
เห็นแล้วแบบตอนแรกว่าเพื่อนพาเอาอะไรมาแต่มันน่ารักมาก
เออ มันน่ารักมันดุกดิก ปกติก็คือจะมีใส่ชาร์จ iPad ด้วยแต่วันนี้พี่เกดหยิบมา มีแค่นี้แหละหมดแล้วเออเฮ้ยลืมกระดาษซับมันอ๋อไม่ไม่ยังไม่ลืมไม่ลืม
ไม่ลืมไม่ได้เลย
อ่ากระเป๋าคือมันมีช่องเล็กด้วยกระเป๋าช่องเล็กก็คือ
ค่ะ
AirPods หนึ่งแล้วก็
มี AirPods กระดาษซับมันกระดาษซับมันของอะไรคะ
อ๋อ
ต้องขาย
จื้อมีแดะ
อ่าสำเนียงได้มากแต่
เออ จื้อมีแดะ
ไม่รู้ โอเค
โอเค อ่าหมดแล้วแม่
หมดแล้ว
เฮ้ยไม่เหมือนคนทาร์ตมากเลยอะเมื่อกี้นี่คือแบบ
เมื่อกี้คือมหากาพย์แบบเปิดบ้าน
มิมินิมอลกับ animal